สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ก็พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า กลับมาถึงแม่สายแล้วนะเจ้า สิบสี่
วันที่สิบสี่วาเลนไทน์
กุมภา
สิบสี่กุมภาเจ้า
คนหนึ่งกุมภาคนหนึ่งวันแห่งความรัก
จริงมาถึงวันที่สิบสามแล้วจ้า
วันนี้มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะเจ้า
มาทั้งวัน
ลาบปลานิลเจ้า อันนี้เป็นปลาทับทิมเนาะ
แล้วทับทิมเจปนิน
ลาบปลาทับทิมคั่วนะเจ้า แล้วก็นี่ อันนี้เป็นต้มหัวมันกับหางมัน ยกหน่อยค่ะ อันนี้ตำเหลานะเจ้า ตำเหลาทะเล กลับมาถึงตั้งเหนือก็ยังกินส้มตำเหมือนเดิมเจ้า ยังมีแถมจานหนึ่ง อันนี้ตำ ตำลาว ตำปูปลาร้านะเจ้า แล้วมีอย่างอีก ทางนี้เป็นข้าวผัด นี่หอมหอม
หม้อทั้งหม้อเนี่ยยกให้เปิ้นเลยดูเลย
ได้ก่อนพี่วัน
ได้ต้องยกให้เปิ้นดู ต้มยำยกทั้งหม้อเลยยกดีๆหกก่อนได้กินอันเนอะ
อืด นี่ มันจากตัก ต้มยำทะเลน้ำข้นเจ้า เอาว่างก่อนฮ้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 อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนต้มยำทะเล
เอาพี่วันตักเลย
พี่วันเอาตัวใหญ่ๆนี่เลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าถ้าเป็นน้ำข้นนี่เบียร์จะกินมาจ้างเนาะ
สตรอเบอรี่กะเจ้า
จะเอาแต่เจ้า
ตัวใหญ่ๆ ต้มยำกุ้ง น้ำข้นแม่เบียร์ว่าชอบน้ำข้นพี่วันกินได้อยู่จ้าตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยเอาสองตัวเลยบัดทีนี้
กินลาบปลาก่อน
สองตัวเลย
ขอตักลาบปลาก่อน ลาบปลานิล มาสามคนเจ้า มากับพี่ต้อย พี่ต้อยไป ล้างมือห้องน้ำอยู่ หอมหอม ลาบปลาทับทิมคั่ว
ข้าวผัดพี่น้อง กินข้าวผัดก่อนเลย
อืม
ตักบ่ถึงต้องยื้อมันสิพี่น้องเอ้ยเอาเอาน้ำมันใส่ก่อนข้างบนมันสิแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บ
ตำบักหุ่ง อยู่อีสานก็กินแต่ตำบักหุ่งมาเหนือก็กลับกินตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้มักแต่ตำบักหุ่งนี่ล่ะแซ่บนัวได้กินแซ่บก็ ตังกิน
เขาไปอยู่
ค่ะ
อยู่ละเอียดอยู่อาทิตย์หนึ่งเนาะ
มากินน้ำกันจ้ะแซ่บๆน้ำกันเด้อน้ำลายไหลน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอา
นะพี่ต้อย จ้า เร็ว พี่ต้อยเข้ากล้องด้วยกันเนาะ
เอาเลยค่ะเอา
มือยาวๆหน่อยนะ เอานี่ขยับไปก็ได้ เดี๋ยวพี่ต้อยจะได้ตักกะเพรา ตืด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  วันนี้มาอยู่ที่ร้านคิดเงินเหมือนเดิมเจ้า มา อ่ากินข้าวนอกบ้านฉลองวันแห่งความรักอะไร
นั่นแหละ
อืมจัดไป อืม แซ่บ
ตำเหลามีอย่างน้อ
อันนี้อันนี้ลาวอะ
มีกุ้งจ้ะพี่น้อง
อืม
ตำลาว นี่ตำเหลา
อันนี้ตำเหลาอันนี้ลาว
ทะเล นั่นตำลาวปูปลาร้า รสชาติเป็นแบบไหนน้อลองดู
แซ่บ
แซ่บ
ต้มหัวปลาอร่อย
<coughs> ยังตันเนี่ยเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอน้ำยาก่อน <laughs> ขออนุญาตตักจะอีกก่อน ตำเหลาตำเหลา หอยแครงมันลูกน้อยไปเนาะ ตำเหลาทะเล ปลาหมึก จัด อืม
ถังขยะให้มีทางไหนมาเลยเอามาใกล้ๆเจ๊หน่อยมาทางนี้
อืม ใส่เลยกันเลย
มันเป็นมาเจ๊
ลองตำลาวพอ
กินเลยข้าวตักเอาเลย ข้าวผัดก็ตักเอาเลยข้าวก็ตักเอาเลย
จัดกำน้อยๆสักกำเนาะ กำน้อยเดียวตำลาว อืม
สามคนเองต้องไปช้อนสูงช้อนกลางซะละมั้ง
ลูกพี่
สักหน่อยเนี่ย
พี่ตุ้ยเอาพี่ตุ้ยแบบพี่ต้อยมันต้องกินน้ำแข็งนะ
น้องกินน้ำแข็งมันได้ไหม จะมันเตอะ
ของเจะอี้มันต้องกินกับน้ำแข็งมันก่อน
เออมันได้มั้ง
โอ้ซับแซบซับแซบมันจะจ้วนกันกินอีกอย่างบางอย่าง อืม ศูนย์เข้าจะอี้เลย
เอาน้ำก่อนบอกลูกพี่น้ำก่อนเนาะ
เจ้า กี่โมงละห้าโมงแล้วน้องหญิงเลิกงานหรือยัง งานหาบส่งงานหาบส่งเด็กนักเรียน
แล้วแต่ตัวมาก่อนเจ๊ก
อืมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ยังต้มหัวปลา
อืม
ปลาทับทิมนี่
อืม
เบิ่งพี่น้องต้มหัวทับทิมหัวปลาทับทิม เรือแซ่บป่ะพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันจ้าแซ่บๆนัวๆน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังนี่ ลาบปลา มากินน้ำกันจ้า ลาบปลาทับทิมเป็นแถมต้มหัวปลามาพร้อมหัวผู้หูเดียวไปใส่เป็นต้มมาให้กิน ลาบ ได้ก็แซ่บ ศูนย์กันหมด
ไปต้อยชิมลาบปลาแซ่บขนาดเลย
รสจัดรสแซ่บ
รางวัลก็เจ้า
มาเอาค่ะ
มาพระเจ้า
อืม
อืมแต่ละจานรสชาติ
สุดยอดอะ
แซ่บทั้งนั้นเลย
อันนี้เขาไม่เรียกกับข้าวนะคะเขาเรียกกับแกล้มแล้ว
เผ็ดใจใจเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยายากระเพาะเอามาอยู่
เฮ้ยบอกให้ เขาลดอันพริกรับตำบักหุ่งนะ อืม
อืม ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวจะหยอกใครจะหยอกใครหัวดำ เร็วๆฉันรีบ
ฟังเตือนอีก
เฮ็ดกินอย่างดี
โอ้ยตำบักหุ่งกับเป็ดลาบกับเป็ดพี่น้องเอ้ย
ขอลอง พี่น้องทางอีสานสู้ตั้งเหนือมาได้แล้วเจ้าพริกเดี๋ยวนี้ อืม
เอามันมันอย่างสี่ซิมให้พี่น้องซิม
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
บอบอบอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮกใส่นะ
สุดยอด
กุ้งน้องเบียร์บ่กินจ้ะพี่น้องน้องเบียร์บ่มัก วันกินได้อยู่แซ่บหลาย กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
ที่จริงเมื่อก่อนตอนอายุสาวกว่านี่ กินหยังก็ได้หมดเนาะ เข้ามากินอาหารพิษนะพี่ต้อย มันเคยมี พออายุเนี่ย
มาตามวัย
จะถึงเลขสี่มาแล้วเนี่ยนะ
มาเลยเนาะ
อาหารทะเลกินบ่ค่อยได้เจ้า
พี่เคยซ้ำกินอย่างนี้ได้แล้วแล้วกุ้งน้อยๆนั่นน่ะกินได้
กุ้งฝอยเนาะ อืม
อาการก็จะเป็นอย่างลูกผีเนาะ
จะอีนี่ถ้าน้องตำกุ้งเนี่ยพี่ต้อยก็ไม่ได้กินนั่นเนาะ
ไม่กินอ่ะ
โอ้น้องนี่แบบหมดซิดเลย ไปอีสานก็ อันวันนั้นที่ไปกินเตียนอย่างนะทะเลน้ำจืดอ่ะ เออตั้งหันเป็นต้ม อย่างนะ ต้มยำทะเล รวม แต่เปิ้นใส่จิ้นหมูอ่ะ
หัว
ค่ะ
สนใจไหมหัว
ได้
ใส่จิ้นหมูนะตั้งนั่นน่ะ
กลาง
น้องก็นั่งพออยู่นะว่าเอ้า ทะเลรวมแล้วทำไมต้องมี
เออ มีหมูด้วย
ทำไมจิ้นหมู <laughs> ก็เลยอู้หยอกกันว่าเปิ้นเลี้ยงหมูในทะเลกับหมู
ทะเลมีชิ้นหมู
ให้ได้ได้เยอะๆเลยรวม
อาหารแต่ละภาคก็เหมือนกัน
อืม
รู้แต่ส้มตำเจ้านั่นอร่อยแต่เนาะซื้อร้านก็ไม่ได้พอเลยดิ เบิ้ลสอง
ยำได้ไป
ส้มตำส้มตำก็สองจานก้อยก็สองจานร้านนั่นนี่คือแบบสุดยอดแต่
ถูกปากเนาะ
ถูกปากขนาดเลย
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ยอันใดก็ได้ หอยแครงก่อนเห็นว่าพี่น้องหอยแครงหน่อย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 แต่ก็สิแซ่บอยู่ติ
เสียงเพชรก็จะดังนิดนึง
อุ้ยมือโหลดเด้อพี่น้องเอ้ย มากันสามคน
เจ้า
น้องเพิ่นบ่ถือ
มันถือมันนัก
อืม
นี่
หอยแครง
จัดแบบนี้เลย
น้อยหน่อยก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันเส้นไปตามจังแสนกะ
อืม ก็
นี่นะ พอลงพองงงงทิศมาละหลงทิศมาเลยใช่
ที่เรามาครูบาบุญชุ่มอ่ะอ่าครูบาบุญชุ่มอยู่ตรงนี้
มันบอกค่อยได้ บอกค่อยได้มามังอ๋อ
ที่เรามาทำโรงทานครูบาบุญชุ่ม
อ๋อแล้วเหรออันไหนนี่นี่นี่
อ๋อ
เพชรอ่ะ
ค่ะ
ทุกอันอันนี้เคยหน่อย
น่าจะลดพริกลงมาหน่อยจะแซ่บ ถ้าก็เผ็ดเกิน ปลาใส่พี่น้องเอ้ยพังเราเด้องานนี่ พังก็กินยาเอาเนาะเป็นกระเพาะเป็นหยังดอก ของมันแซ่บ ทำว่าเผ็ดก็บ่แซ่บอีกเนาะพี่น้องเนาะ
พี่ต้อยชิมหรือยังลาบปลา
ยังเลย
ชิมชิมชิม
ชิมชิมชิมตักเอาเลย
การเธอเปิ้นเอาลูกโดดมาตัว
ต้องเอาที่ไหนได้
บะเดียวนี่เคลียร์เคลียร์ออกแล้ว
เอามันได้ละ
แต่เจ้าขอลูกโดดบะเดียวนี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ละ นี่
อืม
ตามไปด้วยน้ำแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ย เผ็ดอ่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยกินมาสุภาพจังไรก็ได้มันเผ็ด แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ด
เอามากินแบบนี้เราก็ถึงหาน้องหญิง
อืม
พี่อยากเอาแกมากินอย่างนี้กับแกมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าย้ายเข้าไปพูดกัน
บอกแกว่า เพื่อน
นี่ใครรู้ร้านกันเนาะ เอ็มเลยไป เขาบอกว่าโอ้ยน้องหญิงไม่มาเนี่ยใครจะมากินกับข้าวหมดเนี่ย
ข้าวผัดพี่น้อง
งั้นหนูไม่หยุดก็ได้ค่ะ
ข้าวผัดนะพี่น้องพี่น้องเอ้ยข้าวผัดข้าวผัด
แล้วตอนนั้น ถ้าเปิ่นสปอร์ตเปิ่นก็สปอร์ตนะเนาะ
ใช่
กับข้าวมีกี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิกินอหย่างไม่เรื่องของแซ่บๆเผ็ดเผ็ดพร้อมโอ้ยสิหมกกับสิไรพี่น้อง
ไอ้เราปิดคลิปกันบ่
อืม
เนาะ จะนั่งกินกันยาวๆไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ตัวนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะเจ้าของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
วันที่สิบสี่ กุมภาวันแห่งความรักก็ของทุกคน ใครที่ยังบ่บ่พบเจอฮักดีๆก็ขอได้เจอกันนะเจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละ ย่ำจัง
หักทุกคนเด้อพี่น้อง
เขินว่ะ
ท่านผู้ชม